ตามหาลูกสาว ลูกสาวชอบเบาะนุ่มๆ ยกเบาะมาให้เลยนะลูกนะ อ้าว ขึ้นยาน นั่งยาน ยานไม่ขยับ เป็นไงลูก โอ้ย เครื่องมันหนักเนาะ เครื่องอะไรนะมันหนักอะ ยานไม่ขยับเลย นี่มันยานไม่ขยับเลยอะ ทำไงอะ ยานไม่ขยับ พี่ไดมอนด์ สาวน้อยมหัศจรรย์ เฉาฉวย เฉาฉวย ฉวย เฉาฉวย ไดมอนด์ เฉาฉวย เฉาฉวย ไดมอนด์ เฉาฉวย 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 กินข้าวยัง เฉาฉวยกินข้าวยัง โอ้ย เฉาฉวยไดมอนด์ มามี่ลืมอะ มามี่ลืม ลืมเบาะพี่ไดมอนด์ ตัวอื่นไม่มีเลยนะลูกเบาะเนี่ย มีพี่ไดมอนด์ตัวเดียวเลย เบาะพี่ไดมอนด์ ตัวอื่นเป็นผ้ารอง พี่ไดมอนด์เป็นเบาะ โอ้ย จัดไปเต็มๆ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย เบาะพี่ไดมอนด์ สบายอ่ะ โอ้ โอ้ ธรรมดาแล้วนะ เรามันมีเบาะส่วนตัว ไม่ต้องพกมาก็มีเบาะส่วนตัว ให้รู้บ้างว่าใคร VIP ใช่ไหม เออ แมวทุกตัวไม่มีคำว่ามาตรฐาน มีแต่ VIP กับ VIP VV นะลูกนะ สบายใจละ ไม่ออกไปไหนละ